สวัสดีครับท่านผู้ชม และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ วันนี้จะมาดูวิธีการต่อปลั๊กไฟปั๊มน้ำ นี่ครับปั๊มน้ำนะอินเวอร์เตอร์ด้วยนะ
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์ครับ
งงไปแล้ว
รุ่นนี้อินเวอร์เตอร์ครับใช้แผงสมองกลควบคุมการทำงานของปั๊มน้ำทำให้น้ำนิ่มและ ไม่กระแทกครับตัวนี้จะเป็นคนสั่งงานสั่งการนะครับ นี่ครับ ลูกค้าเขาตัดสายทิ้งโดยเขาต่อเข้ากับ สาย main ไฟที่มาจากตู้ control ครับแต่วันนี้เราจะมาแปลง ใส่ปลั๊กที่มีสามเงี่ยง แบบนี้ มาดูกันครับต่อกันยังไง แดดร้อนมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะปอกตัวนี้ก่อน
อันนี้เข้าดินด้วยปะ พูดถึงไม่เข้าก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่
แต่ก็เข้าดีวะให้ถูกหลักใช่ไหม
นี่ครับ
ตอนนี้ร้อนมาก
ร้อนมากๆเลยครับ นี่ ออกมาแล้ว เราก็จะสีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นปลั๊กไฟสามเส้นอ่ะมันก็เป็นแบบนี้สีเหมือนกันแล้วเข้าตามสีเลยไม่ยากครับ บอกเลย อันนี้สายดินครับสีเขียวเนี่ย แล้วที่มาจากปั๊มตัวเนี้ย สายมาจากปั๊มเราก็เข้าตามสีครับท่านผู้ชม อย่าสลับสีนะครับเดี๋ยวไฟช็อตนะครับ นี่ครับ สีฟ้าก็เข้าตามฟ้าไปเลย หมุนให้แน่นนะครับอย่าให้หลวมเดี๋ยวมันจะ spark พอมัน spark สายมันจะร้อน แล้วก็จะไหม้ครับ
ร้อนเหมือนตอน
มาเทปมาสายไฟมา
ให้ไปแล้วน่ะ
ไหนอ่ะ
อ๋อ
นี่ครับ พันเพชรพันสายไฟให้แน่นเลย กันรั่วซึมครับ ต่อไปก็เป็นสีช็อกสีน้ำตาล หมุนให้แน่นหมุนให้แน่น กัน spark อีกครับ ถ้ามันหลวมมันจะ spark ครับมันจะ มีประกายไฟแป๊บๆเวลามันทำงาน นานๆไปสายก็จะร้อนพอสายร้อนมันก็จะไหม้ครับ เกิดไฟช็อตไฟไหม้ไฟลัดวงจรก็เกิดมาจากสาเหตุแบบนี้เลยครับ ต่อไปเป็นสายสีเขียวครับอันนี้เป็นสายดิน สายดินแน่นอน 100% ครับ ตามไปด้วยเทปพันสายไฟอีก นี่เลย ทีนี้เราก็จะพันรวบแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่เลย รวบเข้าไปทั้ง3เส้นเลยแล้วก็พันทีเดียว กันอีกรอบหนึ่ง ก็จะช่วยได้เยอะเลยครับ นี่ครับ พันเข้าไปเลย 3รอบพอ นี่ครับ ดูเลย นี่ครับ สายสีเขียวผมการันตีเป็นสายดินแน่นอนเพราะอะไรนี่ครับท่านผู้ชมดูเลย นี่สีเขียวมันมาจากตัวเสื้อของมอเตอร์เพราะว่าเป็นสายดินแน่นอนครับ มา เสร็จสับแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองดู เดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ให้ดูภาพกว้างๆเลยครับท่านผู้ชม สองรูเองเอาปลั๊กลงมา เอาปลั๊กพ่วงลงมา
อาณาถา
อันนี้มันสองรู
เอาพี่หาตัดสายไฟมาเอามาเข้าใหม่แล้วเหรออ๋อไม่ได้ตัดนี่หว่าลืมของเฮียหลังใช่ไหม
ไม่เอาสายที่มันมัดสายไงมันมีสายอยู่ ดูกันยาวๆครับตอนนี้ไม่ตัดต่อแล้วครับท่านผู้ชมให้ดูกันเลย
ที่เขียนตัด
นี่เข้าร่มหน่อยให้ท่านผู้ชมเข้าร่มหน่อยร้อนแดดมากครับ ตอนนี้กำลังดำเนินงานการต่อไฟโดยช่างมหาครับ
แล้วเหรอ
ช่างมหาอีกแล้วเหรอครับ
โคตรเบื่อเลยไอ้ท่านมา
ไม่ยอมเลื่อนขั้นทันที
อะไร เออเมื่อวานเมื่อเช้านี้ว่าจะพูดลืม เมื่อวานนี้ที่ฉันบอก ฉันพูดไม่รู้ว่า เจ๊ฟังเป็นยังไงฉันพูดสนิทเลยว่าไอ้ลูกหมาเรียกไอ้บอยเป็นลูกหมาเดี๋ยวจะว่า เฮ้ยทำไมจะไม่ได้ยิน ที่ฉันบอกว่า ไอ้ลูกหมาเอ้ยฉันแกล้งว่ามันที่ว่ามันบอกฉันพูดให้เจ๊ฟังฉันบอกว่า
ไม่เป็นเลยเด็ก
อีอยากจะเข้ามาอีไม่กลัวอีจะเข้ามานั่นแหละฉันเลยบอกไอ้ลูกหมาเอ้ยลงท้ายนี่ว่าเอาไปพูดเล่นกับเขาเกินไปเลย
แต่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวได้ตังค์
เทือนรู้เปล่าว่าคำพูดว่าไอ้ลูกหมา อย่า เอาไม่มีแล้วไปก็ถึงจะขอโทษ
ดูก่อนขึ้นยัง ไม่ขึ้น
เปิดไว้เปิดไว้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วปิด
คนอื่นที่ไม่ได้พูดหรอกฉันก็ว่า ไอ้บอยเนาะไอ้บอลฉันว่าไอ้บอลกับไอ้บอยสองคนฉันก็เรียกเขาไปว่าไอ้ลูกหมาเอ้ย
เฮ้ย
ชัดเจน
เงียบกริบไม่เป็นไรเลย
รู้เลยว่าเป็นอะไรละดังตึกตักเหมือนเมื่อวาน
แต่มันมีอากาศใช่ไหม
ที่เขาจะพูดอ่ะ
ท่อดูดมันรั่ว
ต้องแบบนั้นแน่นอน
โอเคครับเป็นการต่อปั๊บสายไฟแล้วก็ลองเป่าน้ำไปในตัว
ไอ้บอย
ที่
บอกว่า
ปล่อยดิ
อีไม่กลัวอีก็เข้า
โอ้โหน้ำอย่างแรง
ฉันเลยบอกลงท้ายว่าไอ้ลูกหมาเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมน้ำมันเบา
ไม่ไปแล้ว
เบาปะ
ลองปิดดิ
ไม่ไป
ว่าลมแตกแน่เลย
ของเฉยฉันเลยบอกฉันไม่กลัวเห็นไหม ฉันคุยกับพี่ดำเมื่อกี้หัวเราะนะ
เปิด
แล้วตอนนี้ว่ามัน ไปไม่ตรวจเลยไม่ตรวจดีกว่า
เบานะ เบาใช่ไหม
เลยบอก
ปิดใหม่แล้วเปิดดิ
สายไฟเละหมดแล้ว
เดี๋ยวเดินหน้าแล้วก่อนเก็บก่อนเดี๋ยว
แยกกับเขาวันที่หนึ่งพอมาแล้วไม่เจอกันเลยใช่ ไม่รู้ว่า ที่ไหน ไม่แหละ เขาคิดคุยกันหัวเราะ แล้วคุยก็บอกว่าพี่ดำ
แต่มันเบาเนาะ
พักก่อน
มันต้องพุ่งตอนนี้เลย
ฉันเลยบอกเขาเลยว่าเจ๊บอกว่า
จริง น่าจะแรงตกอ่ะหรือว่ามันหนึ่งนิ้วเกี่ยวปะ
ใช่ ไม่เกี่ยว แต่อย่างนี้แรงนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนเขาเครียดคนเขาคิดฉันก็จะว่ามีอะไรเนี่ยกู
แรงนะ หรือว่าเบา
ปิด ก่อนเดี๋ยวน้ำหมด มันก็แรงนะแต่ตอนอาจทำไมมันนิดเดียว
เนี่ยตัว
เขายังใหม่อยู่เลยเนี่ยเขาบอกซื้อมาไม่นานด้วย
โอ้ตัว
ปกติอ่ะ ไม่เป็นไร
ขนาดตัวอยู่ตอนนี้ก็อยู่กับใบก็อยู่ที่ล่าง
นั่นน่ะปกติ
โคนต้น
อย่ารอเป็นหกปกตินะ
ร่องใหญ่ๆเลยนะ
โอเคครับสำหรับการต่อสายไฟปั๊มน้ำแล้วก็การทดสอบปั๊มน้ำก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ